สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมได้ชุดหลวงปู่เจียมมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแสงซ้อน ของหลวงปู่นะครับ แสงซ้อนของหลวงปู่เจียมอติสโย นิยมสุดนะครับรุ่นนี้ คือรุ่นแรกแสงซ้อนนะครับพี่ๆ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ องค์นี้เป็นเสมาครบรอบ เก้าสิบหก ปีหลวงปู่เป็นกระไหลทองสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ สวย เก็บพระสวยมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเนื้อกระไหลทอง รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันครับ เป็นรุ่นที่ผมชอบ เป็นปีสี่เก้านะครับ มียันตอกด้วย ปีสามศูนย์ห่วงเชื่อมครับที่ห้อยอยู่ทุกวันนี้ ปีสามศูนย์ห่วงเชื่อมที่ผมบูชาห้อยติดตัวอยู่นะครับ ถ้าเกิดมีพี่ๆท่านไหนอยากแลกแบ่งปันพระเครื่องหลวงปู่เจียมหรืออยากเช่า ทัก ไอ ดี ไลน์ผมได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด แอด ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับ อยากได้รุ่นไหน ยังหลักร้อยอยู่เลยนะครับ ปีสี่เก้าเนี่ยใครสนใจทักมาได้ ปีสี่หกแท้ทันหลวงปู่มีแบ่งปันทุกรุ่นนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาสอบถามได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด โอเคครับผม